สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านคะ เพื่อนๆเคยเห็นดอกบัวแฝดกันไหมคะ ดอกบัวแฝดไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่ของบัวนะคะ เป็นบัวหลวงปทุมชาติ หรือจะเป็นบัวอุบลชาติก็ได้ ทุกสายพันธุ์เกิดดอกบัวแฝดได้ทั้งหมดค่ะ บัวแฝดนั้นไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็นับว่าหายากนะคะ ถือว่าเป็นของกายสิทธิ์ นานๆจะพบสักครั้งหนึ่ง โดยบัวแฝดนั้นถูกเชื่อกันว่า คือกัณหาชาลีในเรื่องพระเวสสันดรชาดก ตอนที่ชูชกมาขอกัณหาชาลีไปเป็นคนใช้ เด็กทั้งสองหนีลงไปซ่อนตัวในสระบัว กอดคอกันเอาใบบัวปิดหัวเพื่ออำพรางตัว จึงเปรียบบัวแฝดคือกัณหาชาลีนั่นเองค่ะ หากนำดอกบัวแฝดมาผสมทำวัตถุมงคล จะมีผลทางเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งยังค้ำคูณให้สิ่งที่ปรารถนาสำเร็จได้โดยง่าย เพราะถือว่ากัณหาชาลีช่วยให้พระเวสสันดรทำสิ่งที่ยากยิ่งก็คือโพธิญาณให้สำเร็จได้ โบราณอาจารย์จึงนำผสมเป็นมวลสารสำคัญ แต่มักจะปิดบังเคล็ดลับขั้นตอนการทำเอาไว้ นอกจากนี้ในทางไสยศาสตร์เองยังใช้บัวแฝดในการทำยาเสน่ห์แบบให้รักให้หลงได้ แต่เนื่องจากเจ้าของวิชาห่วงมากจึงไม่สามารถนำมาเผยแพร่ได้นะคะ วัตถุมงคลที่มีบัวแฝดผสมอยู่จะทรงคุณวิเศษทางเมตตามหานิยมอย่างที่สุด และค้ำคูณดวงชะตามิให้ตกต่ำ นอกจากบรรดาวัตถุมงคลแล้ว บัวแฝดถูกใช้เป็นมวลสารสำคัญในการทำยาวาสนาจินดามณีด้วย โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่าการเก็บบัวแฝดแต่ละดอกจะต้องใช้คาถา ว่าคาถาพระเวสสันดรเรียกกันหาชาลี แล้วจึงค่อยเก็บดอกบัวขึ้นมา จากนั้นอาจจะมีการปลุกเสกด้วยคาถาบัวแก้วบัวขวัญ ดอกบัวตามความเชื่อของคนไทยนั้นถือว่ามีความเป็นมงคลค่ะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความบริสุทธิ์ บัวเกิดจากโคลนตม แต่ก็เบ่งบานสวยงามได้ เปรียบกับมนุษย์ที่อาจจะมีชาติกำเนิดต่ำต้อย แต่ก็สามารถภาคเพียรจนเจริญรุ่งเรืองได้เช่นกัน จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ